ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสตัวเองเป็นตัวตั้ง เราไม่ได้เอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวตั้ง เราจะทำยังไงถึงจะเข้าใจในความเป็นจริง เราจะทำยังไงที่เราจะเข้าใจในความเป็นธรรมชาติ ถ้าหากเราไม่เข้าใจในความเป็นธรรมชาติ เราจะทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัสขนาดไหนก็ตาม เพราะเราเอาทิฏฐิของเรามาก่อน เอาความเห็นของเรามาก่อนคำสอนของพระพุทธเจ้า
ช้างช้างเกียรติยศ ช้างเกียรติยศเวลามันมาในข้ามลอยน้ำมา แต่เวลามันกลับมันจะไปกลับสะพาน แหม เมื่อคืนนี้มันเดินไปอยู่นู้น อยู่หลังโรงเรียนพลังกสี แล้ววันนี้มันก็จะขึ้นสะพาน เดินกลับ ขึ้นไปผาอ้น สร้างเกียรติยศ ไม่ลอยน้ำขากลับ ขามาลอยน้ำมา แต่ขากลับนี่มันจะขึ้นสะพานกลับ มันต้ม เมื่อคืนนี่คนต้อง มารอดักว่ามันจะข้ามน้ำกลับมาทางนี้ เห็นเมื่อคืนนี้มาออกไปมีรถอยู่ฝั่งนี้สักสิบกว่าคันได้นะ รถอยู่ทางฝั่ง นึกว่ามันจะข้ามน้ำกลับมาโอ้ ไม่ข้าม ตั้งแต่หลายวันมาแล้วเป็นอาทิตย์หรือมั้งสามสี่ห้าวันมาแล้ว เราก็ไม่ค่อยดี มันผะอืดผะอม มันมีอาหารบางอย่างที่มัน ไม่เหมาะที่จะกิน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ด้วยความจำเป็นแบบนี้เราไม่รู้ว่า ก่อนกิน เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นโทษกับร่างกาย ก็นึกว่ามันเป็นของที่ว่านึกว่ามันจะถูกกับร่างกาย พอเวลาเราเคี้ยวๆดูแล้วเราอมดูแล้วมันอยากจะคายทิ้ง มันมีกลิ่นแปลกๆ วันนี้ โดยปกติของเราเอาอาหารไว้อย่างเดียว อันวันนี้เราจะกินอะไรเราก็เอาอันนั้นไว้เป็นหลัก เราไม่กินมั่ว มันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยปกติ ของอาหาร เพราะทุกวันนี้มัน เขาทำเพื่อเศรษฐกิจทั้งหมด ปศุสัตว์ก็เป็นเศรษฐกิจ เกษตรก็เป็นเศรษฐกิจ ประมงก็เป็นเศรษฐกิจ แล้วคนที่เขาทำเขาไม่กิน เคยไปเห็นอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ สายสาม เขาปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไร ไม่เอามาถวายพระบ้างเหรอ โอ้ยจะเอามาฉันได้ยังไงเนาะท่านอาจารย์ ก็ดูบุ้งมันยังไม่กินเลย เวลาเขาจะไปเก็บมาให้พระอยู่โน่นหลังบ้านเขาโน่น ของที่จะให้พระฉัน เพราะเรา ผมไม่ได้เอาผักไปตรวจ เขาเอาพระเจ้าอยู่หัวไปตรวจ ค่า อาหารค่าอะไรต่ออะไรต่างๆเขาใช้พระเจ้าอยู่หัวตรวจ มันก็เลย เลยเป็นอีกแบบเขามีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่คนในประเทศดูโลก แต่ละอย่างแต่ละอย่าง โลคาพยาธิแต่ละอันแต่ละอันมันมาเยี่ยม เกิดจากอาหารทั้งนั้น เกิดจากอากาศเกิดจากอาหาร พระเจ้าถึงบอกไว้ว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อน บุคคลสปายะ เสนาสนะสปายะ อากาศสปายะ อาหารสปายะ อาหารสปายะคือเราทานเข้าไปแล้วมันไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ทุกวันนี้มันมี อาหาร ที่จะทานเพื่อไม่ให้มันเกิดโรคาพยาธิ แทบจะไม่มี เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ปลูกกินเองผักก็ดี เราไปซื้อมาจากตลาดตลาดเขาก็ไปซื้อมาจาก พวกที่ทำเศรษฐกิจ แต่โลคาพยาธิมัน พอเรากินเข้าไปทำให้กำเริบ กระตุ้น ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เกิดจากอาหาร มันไปกระตุ้น ให้มันเกิดทิฏฐิให้มันเกิดมานะให้มันเกิดอาสวะให้มันเกิดกิเลส เพราะโดยปกติ ของคน มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติของอาหาร แต่บัดนี้อาหารมันเป็นการปรุงแต่งมา ใส่อะไร ใส่สารเร่งเนื้อแดงใส่สารกันบูดใส่ แช่ฟอร์มาลิน มา ที่เราพูดนี่เพราะ มันมีคน เขาเป็นประธานโรงน้ำแข็ง ตั้งแต่จังหวัด ตั้งแต่ ประจวบขึ้นไปจนถึง ระยองถึงจันทบุรี ก็มีโรงน้ำแข็งในเครือข่ายของเขาอยู่สองสามร้อยโรง พอภายหลังมาเขา เขาไปพูดกับหลวงปู่ ตอนนี้ผม เกษียณแล้ว เพราะว่าโรงน้ำแข็งทั้งหมดเขายุบหมดแล้ว หลวงพ่อบอกว่า ผมก็เลยมีเวลาที่ได้มาวัดนานขึ้น อ๋อมันเป็นยังไงเขาถึงยุบโรงน้ำแข็งหลวงปู่ก็ถามอีก โอ้ทุกวันนี้เขาไม่ได้เอาน้ำแข็งลงไปแช่ปลาเหมือนกับสมัยก่อนแล้ว ทุกวันนี้เขาใช้ของไฮเทค คือน้ำยาดองศพนั่นยังไงเขาว่า ลงไปไม่กี่ขวด ขนาดปลาสามสิบตันห้าสิบตันนี่สบาย ใช้น้ำยานี้ไม่กี่ขวด แล้วก็ไม่ต้องขน หนักด้วยเดินทาง ไปก็หนักมาก็หนัก ตอนนี้เรือเข้าได้เร็วกว่าแต่ก่อน วิ่งออกไปใช้ธรรมดาใช้เวลาสามสามวันหรือห้าวัน เดินทาง ไปถึงที่ ลากอวนไปถึงที่ลาก ไปถึงที่ทำงาน แต่ทุกวันนี้เดินทางแค่วันเดียว ไปถึงที่ทำงานเลย เพราะมันไม่มีน้ำหนักเรือไม่มีน้ำหนักเขาพูด อันนี้เมื่อสี่สิบห้าสิบปีก่อนนะเขาพูด สมัยที่เราอยู่กับหลวงปู่ เขาใช้น้ำยาดองศพ ป่ามันถึงไม่มีแมงวันตอม พอมันไปเกาะเข้าไปปุ๊บนี่ขามันจะกุดเลย ขามันมันจะตาย ขาที่มันถูกน้ำเมือกของป่ามันจะตาย ขาแมงวัน นั่น วิธีคิด ฉะนั้นพวกเราที่บัดนี้ ผู้บริโภค อย่างทุเรียนอย่างนี้ก็เหมือนกัน ก็ดู พอมาถึงแล้ว มันไม่สุกมันกลายเป็นเน่าเลย ผักทุกชนิด พวกชะอมชะเอมพวกอะไรต่ออะไร เขาจะจุ่มฟอร์มาลินก่อนแล้วเขาถึงเอาไปขายที่ตลาดผักมันจะสดอยู่ตลอดเวลา ถั่วฝักยาวก็เหมือนกัน เขาเอาแช่น้ำฟอร์มาลินก่อนแล้วถึงเอาไปขาย มันจะไม่มีเหี่ยว แต่พอเวลามันเหี่ยวปุ๊บเน่าเลย พอมันหมดอายุของ น้ำยาดอง ฉะนั้นพวกเรา จะต้องใช้คำว่าพิจารณา เรียกว่าปฏิสังขาพิจารณาดูแล้วโยนิโสเป็นอุบายอันชอบ ปฏิเสวามิเพื่อจะเสพในบัดนี้ เราต้องไข้ควรไตร่ตรอง อาหารที่มันเป็นไปกับธาตุขันธ์ กับอาหารที่ไม่เป็นไปกับธาตุขันธ์ของเรา ไม่มีใครที่จะมาตายแทนเรา ไม่มีใครที่จะมาเจ็บไข้ได้ป่วยแทนเรา เรานี่แหละจะเป็นคนแบกทุกข์ ถ้าเรา ละโมบในอาหาร เราต้องกินพอประมาณ กินพอให้มันอยู่ได้เพื่อจะระงับเวทนา เก่าไม่ให้มันเกิดกำเริบ เวทนาใหม่ก็ไม่ให้มันเกิดขึ้น เพื่อจะระงับเวทนาเท่านั้น ไม่ได้กินเพื่อความอ้วนพีดีงามเปล่งปลั่ง เพื่ออวดหญิงอวดชายในโลก ในตำนานก็ว่าอย่างนั้น เรื่องการปัจเจเวกขณะ เราพิจารณาอยู่ซ้ำๆซากๆจนเห็นตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าอาหารปฏิกูลนะ มีมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน การพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล เราเชื่อคำสอนผู้เจ้าไหม ไปดูขยะ ส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้กินที่มันกลายออกไปเป็นขยะ นั่น เรียกว่า มันเป็นปฏิกูล ขยะมันท่วมเมืองทุกวันนี้ ในส่วนที่เราเอามากินแค่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเอามากินอยู่ในวัดเรานี่ อาตมาว่ามันกลายไปเป็นขยะประมาณสัก สี่สิบกิโลหรือห้าสิบกิโล ที่เราเอามากินนี่ถึงยี่สิบกิโลไหม แต่ว่าไม่ถึงยี่สิบกิโล แต่ที่มันเป็นขยะออกไป สี่สิบห้าสิบโล ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราจะทำยังไงถึงจะเข้าใจ ในความเป็นจริง เราจะทำยังไงที่เราจะเข้าใจในความเป็นธรรมชาติ ถ้าหากเราไม่เข้าใจในความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะ เราจะทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัสขนาดไหนก็ตาม เพราะเราเอาทิฏฐิเรามาก่อน เอาความเห็นของเรามาก่อน คำสอนของพระเจ้า เราไม่ได้เทิดทูนพระพุทธเจ้าทุกวันนี้ เราไปเทิดทูนกิเลสของเรา เราไปเทิดทูนความหลงของเรา ไปเทิดทูน ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรา หรือไปเทิดทูนพญามาร ไม่ได้มาเทิดทูนพระพุทธเจ้า ลองมาฟังคำสั่งสอนของผู้เจ้าดิ ผู้เจ้าบอกว่ารูปังอนิจจัง เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็ย่อมเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็ย่อมไม่ใช่ตัวตน แต่เราไปแบกนะบัดนี้ ไปแบกเอาความทุกข์อันนั้น อยากให้มันเป็นอย่างนู้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้เอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสตัวเองเป็นตัวตั้ง เราไม่ได้เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้ามาเป็นตัวตั้ง อย่างพวกเราเข้าไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์แต่ก่อน พวกเราไม่มี ครูบาอาจารย์อยู่ยังไงก็อยู่งั้นเพิ่นจะให้อะไรก็ได้แค่นั้น ไม่ได้มีที่จะว่าต้องอยากได้ไอ้นู่นอยากได้ไอ้นี่ ไม่มี ยังหนาว ลบสี่องศา มาลงอุโบสถตอนเช้า ตีสองตีสามพวกเรามาจัดศาลา โอ้โห ลบสี่องศา ลบสององศาหรือศูนย์องศา มีผ้าห่มไม่มี ในครั้งพุทธกาลทำไมอยู่ได้ ก็มีผ้าสามผืนเหมือนกัน เราลองคิดกลับไปดูสิ มีผ้าจีวรมีผ้าสังฆาติ มีผ้าปูนั่งมีผ้าอาบน้ำ ผ้าอาบน้ำผ้าเช็ดบาตรก็ผืนเดียวกัน มุงกฎ ก็มีแค่นั้น ผ้าอังสะ ผ้าอังสะกันหนาวกันเหนียวไม่มีอย่างทุกวันนี้หรอก
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฎฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง